เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวสุชาตาช่วงศรี Miss World สองพันยี่สิบห้า และคณะ เฝ้าสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ในโอกาสที่โปรดให้ผู้แทนพระองค์ เชิญช่อดอกไม้ และเครื่องแต่งกายพระราชทานไปมอบให้แก่ นางสาวสุชาตาช่วงศรี เพื่อแสดงความยินดีในฐานะตัวแทนประเทศไทย ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเป็นครั้งแรก ได้ครองตำแหน่ง Miss World สองพันยี่สิบห้า จากผู้เข้าแข่งขันกว่า หนึ่งร้อยแปด ประเทศทั่วโลก การประกวด Miss World เป็นการประกวดนางงามระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยนายเอริก มอลลี่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อเชิดชูความงามอย่างมีคุณค่า และทำประโยชน์ให้กับสังคม ภายใต้โครงการ Beauty with a Purpose ความงามที่มีจุดประสงค์ เพื่อมุ่งเน้นไปที่งานการกุศลของผู้เข้าประกวด